วันที่ 2 ธันวาคม 2565 สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด ครั้งละ 20 ปีของจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ 3 เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และจังหวัดขอนแก่น ผ่านการแลกเปลี่ยนประเด็นความคิดเห็น จากผู้แทนภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชนนักศึกษาและภาคประชาสังคม ณ ห้องประชุมอวานีคอนเวนชั่น 3 โรงแรมอวานีขอนแก่น วันที่ 5 ธันวาคม 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ ถวายเครื่องไทยธรรมทอดผ้าไตร และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์จำนวน10 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยมีอาจารย์ปริญญาชัยสิทธิ์ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ ศาลาพระพุทธนวราชมงคล และลานรวมใจมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น วันที่ 6 ธันวาคม 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์เยาวระพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ให้การต้อนรับนายนักรบจันสุกรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมชั้นสูงขอนแก่นและคณาจารย์ ในโอกาสเข้าปรึกษาหารือแนวทางความร่วมมือว่าด้วยเรื่อง การพัฒนานักศึกษาบุคลากรและองค์กรเพื่อส่งเสริม และพัฒนากระบวนการเรียนการสอน การพัฒนาบุคลากร รวมทั้งการพัฒนาด้านอื่นๆ ณ สำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ 7 ธันวาคม 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ รูปแบบการสอนให้แก่บุคลากร ในระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 ธันวาคม 2565 เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการรับฟัง และร่วมพัฒนารูปแบบการสอนแบบ Schema Model และสามารถนำความรู้รูปแบบการสอนแบบใหม่นี้ไปปรับและพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และได้รับเกียรติจากอาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์คณบดี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดโครงการณห้องประชุมบ้านสวนกรีนวิวรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดขอนแก่น วันที่ 9 ธันวาคม 2565 สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมอบชุดฝึกนิวเมติก ให้แก่วิทยาลัยเทคนิคเหนือคูเมือง เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ณ อาคารปฏิบัติการช่างยนต์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น วันที่ 9 ธันวาคม 2565 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมร่วมกับสโมสรลูกเสือจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการส่งเสริมความเป็นครู การอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือขั้นความรู้ทั่วไป และการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 ธันวาคม 2565 ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้นักศึกษาและบุคลากรทางด้านการศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เกิดทักษะทางการลูกเสือ นำความรู้ไปจัดการฝึกอบรมลูกเสือในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสืบสานกิจการลูกเสือไทยสืบไป